มีอะไรอยู่ในดินแดนแห่งความสุขฮะ บอสจะบอกว่าในดินแดนแห่งความสุขก็ประกอบไปด้วยความสุขและความทุกข์ แต่ที่สำคัญคือวันนี้ถ้าคุณเข้าใจในความสุขฮะ คุณจะไม่ต่อต้านความทุกข์ฮะ เพราะถ้าไม่เข้าใจในความสุขนะ คุณจะต่อต้านความทุกข์ฮะ คือคุณจะรับเอาแต่ความสุข อยากได้แต่ความสุขต้องการแต่ความสุขฮะ แต่พอความทุกข์เข้ามาเยือน คุณจะปัดป้อง คุณจะวิ่งหนี คุณจะปฏิเสธโดยสิ้นเชิงฮะ แต่คุณหารู้ไหมนะ ว่าความทุกข์ที่เข้ามาทำให้เรารู้ว่าความสุขฮะ มันดีเพียงใดฮะ มันเลอค่าแค่ไหนฮะ นี่ก็เพราะความทุกข์เข้ามานะ เราถึงรู้ว่าความสุขเป็นเช่นไรฮะ และคนอีกหลายคนเขาไม่รู้จักความทุกข์ เขาจึงแสดงกิริยามารยาทหรือคำพูดต่างๆ ให้กับคนอื่น และไม่รู้ว่าการให้ไปนั่นคือทำให้เขามีความทุกข์นะ เพราะคนเหล่านั้นไม่เคยพบความทุกข์นะ มีความสุขง่ายๆกับบอส มหาเทพแห่งความสุขสำราญนะ ฉะนั้นในดินแดนแห่งความสุขฮะ เราก็มีวิธีจัดการกับความทุกข์ที่เข้ามาด้วยสันติวิธีฮะ ด้วยการไม่ให้ค่าความทุกข์ฮะ โดยไม่ใส่ใจความทุกข์ฮะ ไม่มองไม่ชำเลืองไม่พูดถึงความทุกข์ ไม่ต่างกับการปลูกต้นไม้แล้วเราไม่รดน้ำ ไม่พรวนดิน ไม่ใส่ปุ๋ยไม่นานต้นไม้ก็จากเราไปฮะ ความทุกข์ก็เช่นกันถ้าเราจัดการด้วยวิธีนี้ เขาก็จะจากเราไปเช่นกันนะ ถ้าวันนี้ฮะ เรามีความสุข ใจเรามีความสุขฮะ เราพร้อมฮะ ที่จะเจอกับความทุกข์ที่เข้ามา ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาฮะ เมื่อเราเจอความทุกข์ที่เข้ามา เราจะจัดการเขาด้วยความเข้าใจฮะ เพราะวันนี้เรารู้แล้วความทุกข์เข้ามา เราก็วางเขาลง เพราะเราทุกคนเลือกที่จะมีความสุขฮะ ขอบคุณทุกคนนะ ที่ชมช่อง ครบเครื่องเรื่องความสุขฮะ สวัสดีฮะ ขอบคุณฮะ